ช่อง Picnic Cartoon มีผู้ติดตามเกินหนึ่งแสนคนแล้วนะ เออ แล้วไงวะ เราก็ต้องมาทำคลิปพิเศษไง มึงจะให้กูวาดรูปอะไรเหรอ ไม่ได้ให้วาดรูป งั้นเล่นผีถ้วยแก้วกัน มึงจะมาเล่นอะไรตอนนี้เล่า อ้าว แล้วที่พิเศษของมึงนี่ต้องทำอะไรอะ เราจะเอาคำถามของเพื่อนๆ มาถามตอบกัน กูเอาเวลาไปดูยีราฟดีกว่าถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวดิมึง อยู่ด้วยกันก่อน พี่ปิกนิกเขาขอมา ใครนะ พี่ปิกนิก เจ้าของช่องนี้ไง เขาบอกมาว่าไง เขาบอกให้กูกับมึงมาตอบคำถามที่คนดูคอมเมนต์เอาไว้นะ แบบ Q and A อะนะ ใช่ใช่แบบนั้นแหละ อ่ะอ่ะลองดูก็ได้ มึงเป็นคนถามคำถาม เดี๋ยวกูเป็นคนตอบเอง คำถามข้อแรก เมื่อไหร่เกมกระดานพิศวงจะออกตอนที่สองสักทีอ่ะ กูว่าเรามาเล่นกันเลยดีกว่า ไอ้ตาลุงคนนั้นอยู่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ เกมกระดานพิศวงกับวาดรูปให้หน่อยดิ จะมาในอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้านี่วันไหนวะ คลิปใหม่ๆ จะมาในวันศุกร์ตอนห้าโมงเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวแค่วันศุกร์วันเดียวเองเหรอ ทำไมไม่ทำเยอะกว่านั้นวะ จะทำแบบนั้นได้ไงเล่า การ์ตูนแต่ละเรื่องมันต้องใช้เวลาทำนะเว้ยมึง ถ้าเป็นกูนะ วันเดียวก็เสร็จแล้ว แต่นี่พี่เขาต้องพากย์เสียงด้วย แถมพากย์คนเดียวอีกต่างหาก เฮ้ย ใช่เหรอ กูเห็นในเรื่องตัวละครเยอะเลยนะ ใช่ พี่เขาพากย์คนเดียวจริง ๆ แต่กูเคยได้ยินเสียงผู้หญิงด้วยนะ อ๋อ นั่นเสียงพี่ฟิล์ม แฟนของพี่ปิกนิก จะมาพากย์ตัวละครหญิงในเรื่อง หน้าตาเป็นยังไงวะ มึงมีรูปเปล่า มีมี นี่ไง โห น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย กูมีรูปพี่ปิกนิกด้วยนะ เฮ้ย จริงเหรอ ไหนไหน เอามาดูเอามาดู นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่รูปนี้ รูปนี้ นี่ไง พี่ปิกนิก หน้ายังกะลิง แล้วนอกจากวาดรูปกับพากย์เสียง พี่เขายังเขียนบท ตัดต่อ แล้วก็ตอบคอมเมนต์เองทั้งหมดเลยนะ โห สุดยอด โคตรเก่งเลยว่ะ เนอะเนอะพี่เขาโคตรเก่งเลย เออ มึงเคยถามเขาไหม ว่าทำไมมึงถึงชื่อสมศักดิ์น่ะ อ๋อ เคยเคย เขาบอกชื่อกูมันจำง่ายดี แค่เนี้ยนะ แล้วเขาเคยบอกไหมว่าทำไมเราต้องเรียนที่โรงเรียนวัดสวนส้ม หรือว่าพี่เขาเรียนที่โรงเรียนนี้ เปล่า พี่เขาเรียนที่โรงเรียนกนสูตร แต่ที่ใช้วัดสวนส้ม เพราะมันเรียกง่ายดี อ๋อ นี่ได้ใช้ความคิดอะไรบ้างวะเนี่ย แต่ว่าพี่ปิกนิกทำการ์ตูนทั้งหมดด้วย iPad เครื่องเดียวเลยนะ เฮ้ย จริงดิ ยังไงวะ ก็เขียนบทด้วยแอป Good Note วาดรูปด้วยแอป Procreate อัดเสียงด้วยแอปเสียงบันทึก แก้ไขเสียงรบกวนด้วยแอป Brute Free แล้วก็ตัดต่อใน Luma Fusion ไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นเลยจริงดิ จริงๆ ช่วงแรกพี่เขาใช้นิ้ววาดรูปด้วยซ้ำ เฮ้ย จริงเหรอ มีรูปให้ดูเปล่า นี่ไง พวกนี้ใช้นิ้ววาดหมดเลย กูมีรูปตอนพี่เขาฝึกวาดรูปแรก ๆ ด้วย โอ้โห นี่วาดด้วยมือซ้ายหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ก็ยังวาดรูปสวยกว่ากูนะ ใครจะวาดแย่กว่ามึงนี่กูก็นึกไม่ออกแล้วนะ อันนี้ช่วงหลังๆ ที่เริ่มใช้ปากกาแล้ว แล้วตอนนี้ก็มีไมค์อัดเสียงเพิ่มขึ้นด้วย เออ พูดถึงเสียง กูอยากรู้ว่าทำไมตอนแรกเสียงของกูมันถึงเป็นแบบนี้วะ
บ้านยุคใหม่มันไม่มีหน้าต่างกันแล้ว
เฮ้ย แต่กูอยากได้บ้านสองชั้นว่ะ
และก็ไม่บอกกูตั้งแต่แรก อ่ะ
อ๋อเพราะว่าตอนแรกๆ
ได้ยัง
พี่เขายังทำเสียงตัวละครที่สองไม่ค่อยเป็น เลยต้องใช้โปรแกรมช่วย เสียงของมึงเลยเป็นแบบนั้นไง พูดง่ายๆก็คือ ตอนนั้นฝีมือยังอ่อนอยู่สินะ แล้วตอนนี้ในช่องมีซีรีส์การ์ตูนเรื่องอะไรบ้าง หลักๆเลยก็จะมีเกมกระดานพิศวง ผีถ้วยแก้ว แล้วก็วาดรูปให้หน่อยดิ เออ ว่าจะถามอยู่ ไอซีรีส์วาดรูปให้หน่อยดีเนี่ยทำไมตัวพวกเรามันถึงเป็นขี้ก้างแบบนั้นวะ นั่นก็เพราะคนดูจะได้แยกออกไง ว่าอันไหนรูปวาด อันไหนตัวละคร กูว่าจริงๆ พี่เขาขี้เกียจวาดมากกว่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่แบบนั้นหรอกมั้ง ถ้าเขาขยันทำไมไม่มาไลฟ์สดบ้างอะ พี่เขาเคยบอกกูว่าอยากจะทำในอนาคต เพราะตอนนี้พี่เขามีระบบสมาชิกแล้ว และใครที่สมัครก็จะได้รับตราสัญลักษณ์ของผู้กล้า ซึ่งตราสัญลักษณ์นี้จะเลื่อนขั้นขึ้นไปทุกเดือนทุกเดือน แถมยังได้อีโมจิรูปสมศักดิ์เอาไว้พิมพ์คอมเมนต์ด้วยนะ นี่มึงพูดกับกูหรือกำลังโฆษณาอยู่วะเนี่ย เดี๋ยวนะมึง นี่เราคุยกันมาต้องนาน ยังไม่ได้เอาคำถามของเพื่อนๆมาตอบกันเลย งั้นเอางี้ เพื่อนๆคนไหนมีคำถามอยากจะรู้ คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย อ๋อ แล้วคลิปหน้าเราจะได้เอาคำถามใต้คอมเมนต์มาตอบกัน ใช่แล้ว ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ที่ทำให้เราเดินทางมาถึง หนึ่งแสนซับแล้ว ขอบคุณขอบคุณมากๆครับ
มากๆครับ
โปรดกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่เวลาคลิปใหม่ๆมา คุณจะได้ไม่พลาด